ทุเรียนหมอนทองมืออาชีพครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้โหวันนี้ผู้ที่มาแนะนำก็มาด้วยนะครับข่าวปนัดดาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มีชื่อว่าอะไรครับ
อุไรจันทองค่ะ
อุไรจันทอง
ค่ะ
มีชื่อเล่นไหมครับ
มีค่ะ อุค่ะ
อุนะครับ
ค่ะ
เมื่อปีที่แล้วผมก็ได้มาถ่ายทำในช่วงที่เรียกว่าตอนนั้นมันอายุทุเรียนหมอนทองเรากี่ปีครับ
6 ปีค่ะ
6 ปีนะครับตอนผมมาถ่ายนั่นเป็นสามีของพี่อูหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ใช่
พี่ต่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สวนนี้นี่เป็นของผู้ที่เขาอยู่ที่ไหนครับ
กรุงเทพค่ะ
อยู่กรุงเทพ
ค่ะ
แต่เขาให้เราดูแล
ค่ะ
เราดูแลตอนนั้นอะดูแลมากี่ปีครับตอนที่รู้จักกับคู่หูเนี่ย
ยังไม่ถึงปีเลยค่ะ
เรารู้จักคู่หูพร้อมกับการมาดูแลสวนนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ ใช้ที่บ้านมาก่อนค่ะ
ของพี่อูมีสวนพี่อูนั่งกี่ไร่ที่บ้านนะ
8 ไร่ค่ะ
8 ไร่ตอนนี้เรายืนอยู่ที่นี่สวนที่นี่ที่เราดูแลให้เขาเนี่ยมันกี่ไร่กันครับ
12 ไร่ครึ่งค่ะ
เป็นทุเรียนพันธุ์อะไรครับ
หมอนทอง
ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
จำนวนต้นกี่ต้นครับ
ที่มีผลผลิตแล้ว 120 ต้นค่ะ
120
120
แล้ว
ต้นนี้อายุกี่ปีครับ
ต้น
เข้า 7 ปีนี้ค่ะ
เข้า7 ปี
7 ปี
คราวที่แล้วผมมาตอนนั้นยัง6 ปีอยู่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ยังไม่มีผลผลิตเหรอครับ
80 ต้น 3 ปี
3 ปี 80 ต้นตอนผมมาคราวที่แล้วนะตอนนั้นน่ะปรับปรุงไปน่ะที่เรื่องของใบของต้นน่ะมันเป็นอย่างไรบ้างครับ
3 ปีค่ะ ก็มาทำทีแรกๆเจ้าของเก่าก็จะเน้นเคมีมากกว่าค่ะ ใบมันจะเล็ก พุ่มมันก็จะไม่ขยายขนาดนี้ค่ะ
เหรอครับ
แล้วพอเราเข้ามาดูแลเราก็จะฉีดตามระบบของมัน คือ 7 วันฉีด
คู่หูนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
อัตราส่วนเท่าไหร่ครับตอนนั้นน่ะ
ฉีดครั้งละ 2,000 ลิตรค่ะ ก็ครั้งละ 2 ชุด
สิ่งใดที่มันบ่งบอกว่าเขาใช้เคมีมากครับ
ใบมันจะเล็กค่ะ
ใบเล็ก
ใบเล็กใบจะไม่กลาง ใบมันก็เขาใช้ปุ๋ยเคมีบ่อยๆ ใบมันก็จะเขียวเหมือนกันแต่ว่ามันจะเล็ก มันจะเรียวเล็ก
อืม
มันจะไม่ใบขยายแบบนี้ค่ะ กิ่งก้านมันก็จะไม่ค่อยขยายเท่าไหร่ค่ะ พุ่มมันจะเล็ก
อืม
คือมันแตกต่างจากเมื่อตอนที่เราทำมากค่ะ ตอนนี้
เพราะผมจำได้ว่าตอนที่ผมมาเมื่อปีที่แล้วมันดูแล้วมันก็ขึ้นมานิดเดียวเองอ่ะเพราะว่าเราเริ่มใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ตอนนั้นที่มามันเพิ่งใช้ได้
เห็น
4-5 เดือนเองค่ะ
4-5 เดือน
ค่ะ
หลังจากนั้นอีกกี่เดือนหลังจากผมกลับไปแล้วเนี่ยเราเห็นว่าความอุดมสมบูรณ์มันเต็มที่ครับ
ประ มาณ 3 เดือนก็เห็นค่ะ
อืม
เพราะ
ก็หมายความว่าใช้ไปทั้งหมดประมาณ7 เดือน
ใช่ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ถึงปีค่ะ
ยังไม่ถึงปีนะ
ยังค่ะ
แล้วเนี่ยผมเข้ามาดูครั้งใหม่เนี่ยเห็นผลผลิตแล้วเนี่ยมีทั้งหมดครบทุกต้นไหมครับ120 ต้นนี้ออกผลหมดไหม
เกือบ 100% ค่ะ
เกือบ 100% เลย
อืมเกือบ 100% อันนี้ก็คือให้ลูกปีแรกนะคะเนี่ย
ค่ะ
ปีแรกเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เขาเก็บไว้ปีแรก
โอ้โห
ใช่ค่ะปีแรก
เนี่ยปีแรกค่ะ
พี่น้องเกษตรกรครับถ้าขณะนี้ท่านเห็นภาพนะครับนี่นะครับทุเรียนอายุ7 ปีให้ผลผลิตเป็นปีแรก
ค่ะ
ใช่ค่ะ
หลังจากเราดูแลมานะครับเมื่อปีที่แล้วแล้วเราใช้เคมีบ้างไหมครับ
ค่ะ มีปุ๋ยทางดินนิดๆหน่อยๆค่ะ
ปุ๋ยเคมีกัน
แล้วก็ยาฆ่าแมลงมันต้องมีบ้างแต่ว่านานๆทีค่ะ
นาน
อืม
ตามอาการของมันค่ะ
ตามอาการ
ค่ะ
ๆกัดเข้ามา
ถ้ามีก็คือใช้
ถ้ามีเพี้ยไฟเพี้ยแป้งเพี้ยอะไรพวกนี้เราต้องซื้อยาทางนู้นมาช่วยค่ะแต่ก็ผสมเวอร์แพนทุกครั้ง
อ๋อ
แล้วโดยอัตราส่วนของแมลง เพลี้ยต่างๆมันลดลงไหมครับ
ลดค่ะ ลดเยอะเลยจะไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนเท่าไหร่เพี้ยไฟก็ไม่ค่อยมีค่ะ
เหรอครับ ตอนนั้นที่ปนัดดามาเห็นนะเป็นยังไงบ้างครับช่วงนั้น
คือต้นเขาจะเล็กกว่านี้ เหมือนกับว่าเปรียบเทียบเหมือนว่าทุเรียน7 ปีอ่ะ6 ปีอ่ะเหมือนกับว่าทุเรียน5 ปี
อืมตอนนั้น
แต่ว่ามารอบนี้โอ้โหมันใหญ่มาก
อืมขยาย
อ๋อ
กิ่งก้านสาขาขยายจน
ใช่ค่ะขยายมาก
พุ่มใหญ่เลยอะค่ะ
ค่ะ
อืม
อืม
เห็นแล้วโอ้โหสวยจริงๆแล้วใบของเขาใหญ่มาก
ครับ
ตอนนี้5 โมงนะคะอาจารย์ลองดูใบนะคะใบสวยมากใบยังเป๊ะอยู่นะคะ
5 โมง เออ
ใบยังสดอยู่เลยค่ะ
ใบยังสด
ถ้าทุเรียนไม่สมบูรณ์ช่วงนี้ใบมันจะหมองใบมันจะไม่มันค่ะ
เหมือนจะหลับๆ
อ๋อ
มันจะหลับๆเพราะช่วงนี้เป็นของ
หน่อยเนาะเหมือนหลับๆค่ะ
ต้นไม้ต้องหลับอยู่แล้วค่ะ
ค่ะเพราะ
เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เย็นละ
อันนี้ยังสดอยู่เลย
แต่ของเรานี่ยัง
ยังค่ะตื่น
ตาหูยังเบิกกว้างอยู่เลยนะครับ
ยังแลสดชื่นอยู่เลย
ตื่น
ใช่
อะค่ะ
ตลอดเวลา
ใช่ ค่ะ
พี่อูครับ
ค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นผู้ดูแลเนี่ยพี่อูคิดว่าต้นหนึ่งเนี่ยต้นที่มันให้ผลสูงสุดเนี่ยสักกี่ลูก
ประมาณ80ลูกค่ะ
80 ลูก
ค่ะ
และถ้าโดยเฉลี่ยทุกต้นใน120ต้นเนี่ย
เฉลี่ยพื้นๆประมาณ50ลูกขึ้นค่ะ
50 ลูกนะ
50 ใช่ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์ต้นข้างหลังเราเนี่ย78ลูก
ต้นเนี้ย
78 ลูก
ค่ะ
ค่ะคือถ้าเป็นทางบางสวนก็จะไม่ไว้เยอะขนาดนี้ค่ะกลัวต้นมันโทรมค่ะเพราะว่ามันเป็นปีแรก
ใช่ค่ะ แล้วทำไมพี่อูถึงไม่กลัวล่ะคะ
เออ
ก็เรามั่นใจเพราะว่าเรามีประสบการณ์มาก่อนค่ะจากสวนที่บ้าน
อ่า
เราคือต้นมันจะไม่โทรมแน่นอนค่ะเรารับประกันเพราะว่าตอนที่เราไว้ทีแรกมีแต่คนเขาบอกว่าทุเรียนสาวไม่น่าไว้เยอะขนาดนี้ต้นมันจะโทรมแต่แฟนเขาเป็นคนที่ว่ามั่นใจในตัวเองและมั่นใจในสินค้า
อืมอืม อืม อืม
เขาบอกได้จะทำให้ดูมันก็เห็นผลจริงๆค่ะ
อืม
พี่อู
ค่ะ
ผมไปเห็นมาบางสวนน่ะพอมันแน่นอย่างเงี้ยเขาก็กลัวว่าโรคมันจะไปติดอยู่ข้างลูกนี้
ใช่ค่ะ
อืมกลัวหนอนกลัวอะไร
ใช่
พี่อูไม่กลัวเลยผมเห็นต้นนั้นเบียดกันแบบ
ด้วยใช่ค่ะ อืม
ประเภทชิดกันเป็นพวงเลยฮะ
ไม่มีหนอนค่ะถ้าปุ๋ยถึงยาถึงเราไม่โทรมค่ะต้นน่ะมีแต่จะขยายลูกเพราะว่าทุเรียนพอมันมีลูกปุ๊บเราตัดลูกแล้วบำรุงต้นแล้วต้นมันจะขยายเร็วค่ะ
อืม
ให้เปอร์เซ็นต์สิครับว่าพี่อูมั่นใจขนาดไหน
100% ค่ะ
100% เลย
ค่ะ120ต้นเนี่ยค่ะเราใส่ปุ๋ยแค่2กระสอบ
ปุ๋ยทางดินน่ะ
อุ้ยทั้งดินนะ
แค่ 100 โลค่ะ
ใช่ค่ะ
พี่อูบอกเมื่อกี้120ต้นนะ เฉลี่ยแล้วต้นหนึ่ง50 ลูกทุเรียนอายุ7 ปี
ค่ะ
ลูกหนึ่งมันหนักกี่กิโล
เฉลี่ยพื้นตอนนี้คือ5 โลค่ะถ้าเราใส่มากไปกว่านี้มันก็จะเกินกำหนดเขา
อ๋อ
พี่อูกังวลเรื่องอะไร
ลูกจะโตเกิน
กำหนดลูกจะโตเกินมาตรฐานของลงค่ะ
อ่าของเรา
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะเพราะเราจะตกไซส์ไปเลยจากราคาที่เราจะได้150เราก็จะเหลือแค่100
อืม ใช่ปะ
พี่ทำยังไงเพื่อจะให้มันได้เสมอกัน5
ค่ะ
กิโล
ก็เราก็ถอยจากที่ว่าเราฉีด7มา10 แล้วก่อนตัดเราก็เหลือแค่15วันครั้งพอเราเริ่มใส่ปุ๋ย
อ๋อเติบโตให้อาหาร
เร่งเนื้อแป้งใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
คะช่วงก่อนจะตัด90วันเนี่ยเราก็จะถอยมาแล้วไปเลย15วันฉีด
อ๋อ
แต่ต้องดูอาการอีกทีถ้าไม่มีแมลงเราก็ไม่ฉีดเลย
ตอนที่ใส่ปุ๋ยทางดินพี่อูใส่ช่วงไหนบ้างคะตอนที่ใส่ปุ๋ยทางดิน
ใส่ช่วงทุเรียนได้ลูกได้ประมาณ50วัน
อ่า
ใส่ครั้งหนึ่งแล้วครั้งล่าสุดนี่ใส่ตอน80วันครั้งที่แล้วแล้วตอนนี้ก็คือหยุดใส่แล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ตรงนี้มันต้องปรับปรุงด้านไหนบ้างครับที่จะต้องปรับปรุงทำให้ต้นทุเรียนในปีถัดไปเนี่ย เพิ่มผลผลิตมากขึ้น
อันดับแรกก็คือเราต้องแต่งกิ่งก่อนค่ะ ตัดกิ่งล่างออกให้หมดเลยให้อากาศมันโปร่ง
อืม
กันไม่ให้มันเป็นเชื้อราอะไรพวกนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเข้าหน้าฝนแล้วถ้าต้นมันกิ่งมันยังละอยู่ในเชื้อรามันจะลงบ่อย
เคยมีคนเล่าให้ผมฟังว่าเวลาที่ทุเรียนน่ะส่งอาหารไปที่ยอดก่อนมันจริงไหมครับหมายความว่าไปกิ่งข้างบนก่อนเนี่ย
จริงค่ะเพราะว่าถ้าตามหลักจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากิ่งล่างๆแบบเนี้ยถ้าไม่ได้ใช้ปุ๋ยตัวเนี้ยมันจะไม่ติดค่ะมันจะสลัดทิ้งหมดเลย
ที่ผมดูข้างหลังนี่ก็ตามที <laughs> นี่ตั้งแต่กิ่งข้างล่างเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครับนาดาครับตอนที่เรามาเห็นตอนนั้นกับตอนนี้เนี่ยบอกความรู้สึก ให้ฟังหน่อยนะครับ
คือความรู้สึกของเราก็คือมันภูมิใจว่าที่เราเอาสิ่งดีๆมาให้เขาใช้ที่ในสวนแล้วก็เหมือนกับว่ามันลดต้นทุนด้วยอะค่ะ
อืม
ครับ
อืม
แล้วพอเขาใช้แล้วเขาพอใจพึงพอใจเนี่ย ผลผลิตเขาดีเนี่ยเขาก็ชอบแล้วก็เขาบอกต่อได้ด้วยผลผลิตได้เพิ่มแต่ต้นทุนเขาลดลูกติดดีแล้วไม่มีการที่ว่าข้างล่างข้างล่างจะมีการว่าสลัดเลยอ่ะ
อืม อืม
เขาก็ได้หมด
พี่ครับ
ค่ะ
ปีนี้ทั้งปีตั้งแต่63มายัน64ถึงเมษาเนี่ย
ค่ะ
ใช้ต้นทุนไปแล้วเท่าไหร่ครับ
เฉพาะค่าปุ๋ยค่ายายังไม่ถึง 80,000 ค่ะเบอร์แพนด้วยค่ะ
เบอร์แพนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
รวมกันแล้ว
รวมแล้ว
ค่ะรวม
ทั้งหมด 80,000 บาท
ค่ะ
ปีนี้เราคาดว่า
ได้ทั้งกี่ตัน
ก็ขอเอาไว้15 ตันขึ้นค่ะ
ขอ15 ตันนี้จากใคร
จาก
จากต้นทุเรียน
ต้นทุเรียน
จากต้นทุเรียน
จากต้นทุเรียน
ก็คุยเขาทุกวันค่ะขอ 15 ตันขึ้น
อ่า
ตันละประมาณเท่าไหร่ครับท่านรองครับ
ตันหนึ่งก็ประมาณ150,000
ถ้า15 ตันก็
อ่า
2 ล้านกว่า
อาจารย์คิดดูนะตอนแรกบอกว่าดกกว่านี้อีกนะคะ
ครับ
นี่มีร่วงไปนะคะเนี่ย
เหรอครับ
นะคะ
ตอนที่เขา ภาวะที่ตอนนั้นอากาศมันเกี่ยวกับอากาศด้วยค่ะ
อ่า อากาศมันแปรปรวนด้วยใช่ไหมคะช่วงนี้
อากาศมันแปรปรวนแล้วใบมันจะแตกใบอ่อนทั้งสวนเลยค่ะ
อ่า
แล้วมันจะสลัดใบเก่าทิ้งหมดเลย
ครับ
ค่ะถ้าเป็นว่าพื้นฐานไม่แข็งแรงมันก็จะร่วงหมดต้นเลย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะแต่ที่นี่ถือว่าร่วงน้อยค่ะไม่ถึง
ร่วงน้อย ก็ยังอยู่ขนาดนี้นะอ่าค่ะ
20% ค่ะ
นี่ถือเป็นข้อแตกต่างเลยนะ
ใช่ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
ว่าร่วงน้อย
มีลูกติดแล้ว
ก็จะอาจจะเป็นเทคนิคที่ว่าไม่แต่งนะอาจารย์เก็บไว้ให้หมดเลย
ครับ
ค่ะไม่แต่งใช่ค่ะใช่
เผื่อร่วงมันก็ยังเหลือไงใ
ก็ยังเหลือ
ค่ะ
ช่ป่ะ
ยัง
บางสวนเขาจะแต่งขาดไง
แต่ง
ค่ะ
แต่งหมายถึงว่าแต่งเร็ว
เร็ว
อ๋อ
แต่ที่นี่จะไม่แต่งค่ะ
อ๋อ
จะรอให้มันแบบเกิดวิกฤตแบบเนี้ย
อ่าอ่า
แล้วทีนั้นเราก็มาคอยแต่งดูว่าถ้ามันไม่สวยจริงแล้วเอาทิ้งนี่ยังมีสอยทิ้งนะคะ
อ๋อ ค่ะอืม
ถ้าไม่สวยจริงแล้วเอาออกไป
อ่า
มั่นใจได้เลยค่ะกับคู่หูของเราเพราะว่านี่ใช้มา จริงๆแล้ว4 ปีเข้าไปแล้วค่ะ จากสวนที่บ้านแล้วก็มาทำสวนไหนแล้วก็จะทำใส่ตัวนี้เข้าไปทุกสวนเลยค่ะ ให้เขาใช้ตัวนี้ประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ ผลผลิตเพิ่มค่ะ
อืม
ใช้ดีบอกต่อค่ะ ติดต่อได้ค่ะ
ครับ
อืม
มาดูมาถามได้
ค่ะ
เจอพี่อุที่ไหน
เข้ามาเยี่ยมชมได้
มาเยี่ยมชมได้
เข้ามาเยี่ยมชมได้ค่ะ
มาเยี่ยมชมสวนได้ค่ะ
ครับ เพราะสวนพี่อุเองก็มีสวนอยู่แล้ว